มาดูความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยกันบ้างครับ ล่าสุดครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยยืนยันแล้วว่าเจชนาธิป สรงกระสินธ์กองกลางของคอนซาโดเรซัปโปโรจะเดินทางมาสมทบกับทีมชาติไทยที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ได้ในวันที่ สอง มิถุนายนครับ ทำให้ค่อนข้างจะแน่นอนแล้วว่าเจจะชวดแมตช์ที่ทีมชาติไทยพบกับอินโดนีเซียในวันที่ สาม มิถุนายนในเกมฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สอง เนื่องจากว่าน่าจะยังเตรียมตัวไม่ทันนะครับ เหตุผลที่เจต้องมาสมทบในวันที่ สอง มิถุนายน เพราะว่าเขายังต้องอยู่กับทีมคอนซาโดเลซัปโปโรจนจบแมตช์ jleague วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมในเกมเยือนคาชิวะเรโซเสียก่อนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับมีข่าวดีล่าสุดของเจด้วยว่าอาการเจ็บของเขาเนี่ยดีขึ้นแล้วครับและกลับมาซ้อมเบาๆได้แล้วหลังจากบาดเจ็บมาตั้งแต่วันที่ สอง พฤษภาคมครับ ด้านน้องกันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรครับกองกลางของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้วัย ยี่สิบเอ็ด ปีก็ได้กำหนดเดินทางมาสมทบกับทีมชาติไทยแล้วเช่นกัน ก็จะมาไวหน่อยครับก็คือวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม โดยจะบินมาจากอังกฤษไปยังสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เลยนะครับหลังจบเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดสุดท้ายในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมในการเปิดบ้านพบกับสเปอร์ ซึ่งเกมนี้เป็นเกมสำคัญของเลสเตอร์ด้วยครับที่ต้องลุ้นโควต้าไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่ครับ โดยการที่น้องกันธนวัฒน์จะเดินทางมาถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมครับก็จะทำให้ไม่ทันเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติโอมานนะครับที่จะอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยในวันเดียวกัน แต่อาจจะได้ลุ้นลงเล่นแมตช์อุ่นเครื่องกับทีมชาติทาจิกิสถานในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม และน่าจะได้มีส่วนร่วมกับทีมชาติไทยทั้ง สาม นัดในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครั้งนี้นะครับ เราก็จะได้เห็นคลาสของน้องกันกันเต็มๆ ขณะเดียวกันครับเมื่อดึกคืนที่ผ่านมาครับที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับอากิระนิชิโนะหัวหน้าโค้ชทีมชาติไทยนะครับพร้อมด้วยนักเตะทั้ง สามสิบเก้า คน ออกเดินทางไปยังประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แล้วนะครับเพื่อเตรียมทำศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สอง ซึ่งจะแข่งขันระหว่างวันที่ สามถึงสิบห้า มิถุนายนนี้ครับ โดยทีมทัพช้างศึกครับเริ่มเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมมาตั้งแต่วันที่ สาม พฤษภาคมที่ผ่านมา และเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมก็มีการตรวจหาเชื้อโควิดอีกรอบครับเป็นรอบสุดท้าย ซึ่งนักกีฬาทั้งสองกลุ่มทั้งกลุ่มแรกและกลุ่มที่สองก็มีผลเป็นลบทั้งหมด เลยได้เดินทางไปทั้งหมด สามสิบเก้า คนครับก็จริงๆจะมี สี่สิบเอ็ด คนนะครับที่จะสลับหมุนเวียนเปลี่ยนส่งรายชื่อกันใน สาม แมตช์นี้ครับก็รวมน้องกันธนวัฒน์กับเจชนาธิปที่จะเดินทาง ไปสมทบจากญี่ปุ่นแล้วก็จากอังกฤษเองด้วยนะครับ สำหรับทีมชาติไทยครับมีโปรแกรมลงสนามอุ่นเครื่อง สอง นัดครับพบกับทีมชาติโอมานครับในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม และพบกับทาจิกิสถานวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ก่อนจะลงเตะฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สองนะครับมีโปรแกรมแข่ง ก็ขอบคุณไทยรัฐทีวีด้วยนะครับที่ลงโปรแกรมไว้นะครับ วันที่ สาม มิถุนายนนะครับทีมชาติไทยพบกับอินโดนีเซีย วันที่ เจ็ด มิถุนายน ยู เอ อี พบกับทีมชาติไทยนะครับ และก็วันที่ สิบห้า มิถุนายนทีมชาติไทยพบกับทีมชาติมาเลเซียทั้ง สาม แมตช์ เตะในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับก็ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับ ทั้งหมดก็คือครอบจักรวาลกีฬาในวันนี้ครับ สำหรับท่านที่ดูอยู่มาจนถึงตอนนี้ครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆในครั้งต่อไป วันนี้ผมขอบอกว่าขอบคุณและก็ขอสวัสดีลาไปก่อนครับสวัสดีครับ